สรุปอย่างรวดเร็วว่าวันนี้เรามีหลักธรรมอะไรมาฝากบ้างเอาไปทันทีเลย อันนี้ตอนที่หนึ่งหลักธรรมมีหลายตอน นะ มีหลายเรื่อง ตรงนี้อย่าเพิ่งเขียนใจเย็นๆนะดู อันนี้คืออะไร โอวาทสามโอวาทสามก็คือหัวใจของ พุทธศาสนาจริงๆแล้วเนี่ยการละเว้นความชั่วทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์มันก็คือจุดมุ่งหมายของศาสนา ทุกศาสนาที่อยู่บนโลกใบนี้ที่ต้องการให้เราทุกคนทำแต่ความดีอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขไม่แข่งแย่งกันแต่มันทำไม่ค่อยได้ ถูกไหม มันละไม่ค่อยได้ นะไม่ต้องถึงขนาดละคุณครูบอกแล้วว่าพยายามทำไมคะ ขัดเกลาให้มันทำไมเบาบาง นะให้มันเบาบางลงไปบ้าง นะไอความอยากได้อยากดีทั้งหลายทั้งปวงโอวาทสามนี้ที่พระพุทธเจ้าได้ ให้ไว้แสดงแก่เหล่าภิกษุ ในวันอาสาฬหบูชาถูกไหม อ้าวถูกอย่าเพิ่งเขียนอย่าเพิ่งเขียนทีนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้ นักเรียนดูตรงนี้นะคะเดี๋ยวจดบันทึกเอาไว้ ให้ทำเป็นใบงานหนึ่งใบ ตรงนี้นะคะให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดในหนึ่งใบเนี่ยมันจะมีผังความคิดอยู่3อย่างคือ1เบญจศีล2อบายมุข6และ อกุศลมูล3ตรงนี้นักเรียนต้องเขียนเอาจดบันทึกลงไป เขียนลงไปก่อน เราจะทำในกระดาษ A4 ทุกคน อันนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องไปค้นหา เพราะเราผ่านมาแล้วนะคุณครูบอกว่าเรารู้หมดแหละมันมีอะไรอะไรแต่ปฏิบัติไม่ค่อยได้ นะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหาความรู้ตรงนี้ในหนังสือแบบเรียนมีไหมเอ่ย โอ้โหมีละเอียดยิบย่อยเลยเยอะมากนะ นักเรียนจะเขียนยังไงดีล่ะเป็นแผนผัง กระดาษ A4 นักเรียนก็ต้องตะแคงใช่ไหมท่านอนตีกรอบ ตีกรอบต้องอยู่ในกรอบห้ามออกนอกกรอบเขียนชื่อเลขที่อะไรให้เรียบร้อยอยู่ด้านหน้า นะให้อยู่ด้านหน้า นะตรงนี้เข้าใจนะคะว่าให้เขียนแผนผังความคิดเดี๋ยวเราจะมาดูอย่างคร่าวๆนะดูอย่างคร่าวๆนักเรียนช่วยกันตอบแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปทำที่บ้านนะ อันแรกคืออะไร อันแรกคืออะไรเอ่ย เบญจศีลอ่ะ ยกไปให้สุดารัตน์ เบญจศีลฝั่งนู้นเนี่ยก็จะช่วยกันตอบมีอยู่4คนต้องตอบในเรื่องของเบญจศีลเอาลองไปดูเบญจศีลอันนี้เอ้าสุดารัตน์เบญจศีลเป็นยังไง เท่าที่จำได้ อ่ะเบญจศีลเป็นยังไงคะเป็นข้อที่ควรอะไร
เป็นข้อที่ควรปฏิบัติเกี่ยวกับศีลห้าค่ะ
ข้อที่ควรปฏิบัติ ข้อที่ควรปฏิบัติถูกไหม ควรปฏิบัติคืออันแรกคืออะไร
งดเว้นจากการฆ่าสัตว์
ยกเว้นจากการฆ่าสัตว์ถูกไหมข้อที่ควรละเว้นข้อที่ควรละเว้น นะข้อที่ควรละเว้นจริงๆแล้วนะเบญจศีลมันเหมาะกับคนทุกคนไหม มันเหมาะกับคนทุกคนถ้าเรามีศีลแค่เบื้องต้น5ข้อ ไอสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่จะมาแผ้วพานนักเรียนก็คงจะไม่มี นะอันที่หนึ่งคือ
งดเว้นจากการฆ่าสัตว์
ยกเว้นจากการฆ่าสัตว์นะยกเว้นจากการฆ่าสัตว์ มันรวมไปถึงอะไรด้วยเนี่ย ฮะ รังแกสัตว์ได้ไหม
ไม่ได้
แล้วฆ่าคนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ยกเว้นในการทำร้ายฆ่า สิ่งที่มีชีวิต ทั้งคนและ
สัตว์
สัตว์ตรงนี้นะไม่ใช่เขาบอกว่าข้อหนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ วันนี้ภาคภูมิพูดไม่ดี เอาไม้เบสบอลมาตีหัวเปรี้ยง นะหัวแบะเลยอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้ไม่ใช่สัตว์สัตว์ก็คือรวมไปถึงมนุษย์ผู้คนด้วยอันที่สองคืออะไร
งดเว้นจากการลักทรัพย์ค่ะ
ยกเว้นจากการลักทรัพย์ นักเรียนลองสำรวจความประพฤติของตัวเองสิเคยลักขโมยบ้างไหม เงินแม่วางอยู่ ไม่มีจิตใจอยากได้เลยเหรอคะ มีแต่ทำไมเอาได้ไหม ไม่ได้ถ้าอยากได้แล้วหยิบมาเลยอยากได้หยิบมาเลยมันจะติดเป็นนิสัยแล้วเราก็จะเป็นขโมยโดยนิสัยที่เขาเรียกว่าทำบ่อยๆประจำทำไม่ได้แก้ไขไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร สันดานสันดานใช่เปล่านะห้ามลักขโมย อ้าวคนต่อไป อะไรอีก
งดเว้นจากการ ประพฤติ ผิดในกาม
เพื่อนได้ยินไหมคะ เว้นจากการ
ประพฤติผิดในกา
ประพฤติผิด ในกามแปลว่าอะไร ในกาม
ไม่เป็นชู้
ไม่ใช่ลักทรัพย์ อันนี้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะ
เพศ
เรื่องของชู้สาวในเรื่องของการผิดลูกผิดเมีย
ผิดเมีย
นะอันนี้สอนไว้เบื้องหน้าในอนาคต ของใครใครก็หวงถ้าเรามีแฟนเราหวงแฟนเราไหม แต่แฟนก็ยังไม่ใช่ของเราถูกหรือเปล่าไม่ใช่สามีภรรยาถูกเปล่าคะเพราะฉะนั้นใครนักเรียนตั้งจิตให้มั่น นะต่อไปในอนาคตจะมีสามีภรรยาเพียงคนเดียวของคนอื่นสวยๆงามๆก็จะไปยุ่งเขาไหมไม่ยุ่งนะไม่ไปคล้องแวะไม่แอบไปเป็นชู้ ได้รู้จักคำว่าชู้ไหมชู้ไม่แอบไปเป็นกิ๊ก สมัยนี้ต้องใช้คำว่ากิ๊กอ้าวต่อไป อันที่สาม อันที่สามคืออะไร
งดเว้นจากการ
อันที่สี่แล้วอันที่สี่คืออะไรคะ
พูดเท็จ
ยกเว้นจากการพูดเท็จพูด ปดพูดส่อเสียดพูดเยาะเย้ยถากถาง นะบางทีเราก็จะพูดโดยไม่รู้ตัว นะอย่าทำให้มันเป็นเรื่องขึ้นมานะอย่าทำให้มันเป็นเรื่องขึ้นมาอันนี้เกี่ยวกับเรื่องการพูดเพราะนั้นนักเรียนต้องพูดในสิ่งที่เป็นจริงแล้วก็พูดจาอะไรคะอ่อนหวานต่อไปข้อที่ห้าคืออะไร ข้อที่ห้าคืออะไร อะไรเอ่ย ทุกคนรู้หมดเลยยกเว้นจากการเสพสุราและของมึนเมานะคุณครูก็หวังว่าเด็กๆอยู่ป.6 ในวันนี้เมื่อเจอกันในอนาคตนักเรียนก็จะเป็นคนดีของสังคมไม่ยืนสูบบุหรี่ หรือไม่เป็นอะไรนะผู้ที่ติดยานะคะอันนี้คือเบญจศีลหนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ 2เว้นจากการลักทรัพย์ 3เว้นจากการประพฤติผิดในกาม 4เว้นจากการพูดโกหก 5เว้นจากการดื่มสุราและสิ่งเสพติดของมึนเมาทั้งหลายนักเรียนมันมีผลเสียตามมานะคะผลเสียที่ตามมาสิ่งที่เราควรทำก็คือ เว้นจากสิ่งเหล่านี้อันนี้คือเบญจศีลเพราะนั้นนักเรียนต้องไปทำตรงนี้ให้ได้นักเรียนต้องเขียนแบบนี้ประมาณนี้แล้วต้องเขียนว่า ผลที่ตามมาคืออะไร นะผลที่ตามมาถ้านักเรียนยังปฏิบัติอยู่นักเรียนจะเป็นอย่างไร ไปอีกหนึ่งชั้นเข้าใจไหมคะ เอาต่อไป อันที่สองแผนผังที่สองก็คือเรื่องของอบายมุข6